สวัสดีครับแฟนๆ Facebook รักษามะเร็งกับอาจารย์ชวลิตโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ทุกท่าน วันนี้ก็เป็น ครั้งแรกนะครับที่หมอจะใช้ การสื่อสารแบบ PowerPoint นะครับ ก็คือว่า ในช่วงประมาณสัก หนึ่งเดือนที่ผ่านมาเนี่ยหมอสังเกตว่ามีผู้โพสต์เกี่ยวกับเรื่องมะเร็งระยะสุดท้าย บ่อยพอสมควรทีเดียวก็เลยอยากที่จะทำความเข้าใจว่า คำว่ามะเร็งระยะสุดท้ายที่ท่านโพสต์อยู่ใน Facebook เนี่ย มันตรงกับความหมาย ที่หมอกำลังจะพูดถึงหรือเปล่านะครับโดยปกติแล้วมะเร็งระยะสุดท้ายเนี่ย กล่าวได้ว่าหมายถึงว่าผู้ป่วยเนี่ยมักจะเป็นภาวะติดเตียงนะครับ ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ ถ้าเคยได้รับการรักษาแล้วเนี่ย ก็คือได้รับการรักษามา ครบทั้งกระบวนการแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นการผ่าตัด การฉายรังสี การให้ยาเคมีบำบัด ซึ่งโดยปกติก่อนที่ผู้ป่วยจะมาเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายเนี่ยก็จะต้องค่อยๆมีความก้าวหน้าของโรคนะครับ จาก เริ่มต้นอาจจะเป็นมะเร็งระยะที่หนึ่ง สอง สามหรือแม้กระทั่งบางคนเนี่ยเป็นมะเร็งระยะที่สี่คือเป็นมะเร็งระยะแพร่กระจายมาตั้งแต่แรกเริ่มวินิจฉัย คนไข้กลุ่มนี้เนี่ยเวลาที่มาหาแพทย์แผนปัจจุบันก็จะได้รับการรักษาเช่นได้รับการผ่าตัดนะครับได้รับการ ให้ยาเคมีบำบัดได้รับการฉายรังสีไม่ว่าจะเป็น ลำดับอย่างไรก็แล้วแต่แล้วสุดท้ายเนี่ยเกิดการกำเริบของโรคมะเร็ง ก็คือ มีการก้าวหน้านะครับแล้วก็มีการแพร่กระจาย โดยปกติแล้วเนี่ยมะเร็งแพร่กระจาย ที่เรียกว่ามะเร็งระยะที่สี่เนี่ยนะครับ เราไม่ถือว่าเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายเพราะว่าผู้ป่วยส่วนหนึ่งเนี่ยยังสามารถที่จะทำงานได้นะครับเดินได้ช่วยเหลือตัวเองได้ไม่ต้องพึ่งพาญาติ อย่างเนี้ยเราเรียกว่ามะเร็งระยะแพร่กระจาย ยังไม่ได้เรียกระยะสุดท้าย มะเร็งระยะแพร่กระจายเนี่ยสามารถรักษาหายได้โดยการ มีเป้าหมายก็คือการเพิ่มคุณภาพชีวิตนั่นหมายความว่าเราสามารถที่ทำให้ผู้ป่วยเนี่ยมีอายุยาวนานได้มีคุณภาพที่ชีวิตที่ดีได้ มีอาการเจ็บปวด ไม่มากนักนะครับไม่ต้องพึ่งพาญาติยังสามารถไปไหนมาไหนได้ด้วยตนเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยระยะที่สี่เนี่ยถ้าเรามาดู กราฟนะครับ กราฟนี้เนี่ยหมอจะบอกว่า เวลาที่เราเริ่มต้นได้รับการรักษามะเร็งเนี่ยไม่ว่า ท่านจะ เป็นระยะที่เท่าไหร่เนี่ยหมอก็จะให้รับการรักษาแบบจำเพาะกับโรคมะเร็งนั้นๆนะครับมะเร็งบางชนิดรักษาด้วยการผ่าตัด บางชนิดรักษาด้วยการให้ยาเคมีพร้อมกับฉายรังสีเป็นต้น คราวนี้เวลารักษาไปเรื่อยๆเนี่ยก็บางคนก็จะมีความก้าวหน้าของโรคนะครับการรักษาแบบจำเพาะก็จะค่อยๆลดบทบาทลง ก็จะเป็นการรักษาแบบประคับประคองมากมากยิ่งขึ้นหมอยกตัวอย่างเช่นถ้ามีอาการเหนื่อยนะครับก็ต้องหาสาเหตุของอาการเหนื่อย บางคนมีน้ำในช่องท้องก็ต้องหาสาเหตุของน้ำในช่องท้องว่า สามารถที่จะรักษาได้ไหม ในขณะที่มีอาการเหนื่อยหรือมีอาการแน่นท้องมากๆบางครั้งหมอก็จะใช้วิธีการเจาะน้ำในปอดหรือว่าน้ำในช่องท้องออกเพื่อ เพื่อช่วยทำให้คนไข้เหนื่อยน้อยลงแล้วก็แน่นท้องน้อยลงนะครับพร้อมกันนั้นเนี่ยถ้าผู้ป่วยยังมี ภาวะร่างกายที่แข็งแรงก็จะมีการให้ยาเคมีบำบัดเพื่อที่จะทำให้ ก้อนมะเร็งลดลงแล้วก็ น้ำในปอดแล้วก็น้ำในช่องท้องลดลงด้วยเพราะฉะนั้นไม่ได้แปลว่าคนไข้ที่มีน้ำในช่องท้องหรือมีน้ำในปอดหรือมีการแพร่กระจายทั้งหมดแล้วเนี่ย จะเรียกว่ามะเร็งระยะสุดท้ายเพราะว่าจริงๆแล้ว มันก็ยังสามารถรักษาได้ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นการให้ยานะครับยาก็จะมียาเคมีบำบัดนะครับมียามุ่งเป้ามียาภูมิคุ้มกันบำบัดซึ่งทั้งหมดนี้จะอยู่ในมือของหมออายุรศาสตร์ มะเร็งวิทยานะครับเป็นหลักบทบาทของการฉายรังสีเนี่ยในมะเร็งแพร่กระจายเนี่ยมีไม่มากนะครับ คราวนี้พอเราให้ยาไป ถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ย ก็จะมีการดื้อยานะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยหมอทางด้านเคมีก็จะให้ยาสูตรที่หนึ่งสูตรที่สองสูตรที่สาม ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าร่างกายของผู้ป่วยเนี่ยจะรับไม่ไหวรับไม่ไหวก็คือคนไข้เริ่มจะต้องมาด้วยด้วยรถเข็นละนะครับหรือว่ามาด้วยรถนอน นะครับอย่างเงี้ย เรียกว่าคุณภาพชีวิตของคนไข้เนี่ยแย่ลง อยากจะให้ดูกราฟกราฟด้านล่างอันนี้นะครับเรื่องความสามารถในดูแลการดูแลตนเองจะเห็นว่า กราฟทางด้านล่างเนี่ยเมื่อเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายเนี่ยกราฟที่แสดง ภาวะร่างกายที่จะช่วยเหลือตัวเองได้เนี่ยจะค่อยๆตกลงครับ พอตกลงมาถึงจุดจุดหนึ่งก็คืออยู่ติดเตียงเนี่ยเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของกิจวัตรประจำวันเนี่ย คนไข้กลุ่มนี้เนี่ยมักจะให้ยาต่อไม่ไหวนะครับ เราจึงเรียกระยะตรงนี้ว่ามะเร็งระยะสุดท้ายนะครับเพราะฉะนั้นมันจะต้องประกอบไปด้วยหนึ่งก็คือคนไข้เป็นมะเร็งกำเริบหรือมะเร็งแพร่กระจายมาระยะหนึ่งแล้ว ได้รับการรักษาด้วยยา รักษามะเร็งเนี่ยมาอย่างน้อยๆ สองถึงสาม สูตรแล้วนะครับแล้วก็ สุดท้ายก็คือ กิจกรรม ของผู้ป่วยเนี่ยสามารถขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวต่อหนึ่งวันเนี่ยได้น้อยกว่าครึ่งหนึ่งนะครับคือติดเตียงมากกว่าครึ่งหนึ่งอ่ะพูดง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้ก็จะเข้าสู่สามเหลี่ยมสุดท้ายของชีวิตนะครับซึ่งสามเหลี่ยมสุดท้ายของชีวิตเนี่ย จะยาวนานเท่าไหร่เนี่ยขึ้นอยู่กับ ผู้ป่วยแต่ละคน ส่วนใหญ่แล้วหมอมักจะทำนายไม่ได้นะครับถ้าทำนายก็มีโอกาสผิด มากกว่า ครึ่งหนึ่งนะครับ คราวนี้ บางคนเนี่ยอยู่ในโรงพยาบาลต่างจังหวัดนะครับซึ่งอาจจะมีข้อจำกัดทางด้านการรักษาพยาบาล ก็คุณหมอที่โรงพยาบาลนั้นๆเนี่ยก็อาจจะพูดว่าเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายละทั้งๆที่จริงๆแล้วเนี่ยอาจจะยังไม่ได้รับการรักษา อย่างเต็มที่นะครับเช่นยาเคมีบำบัดอาจจะได้ไปแค่สูตรเดียวร่างกายคนไข้ก็ยังแข็งแรงอยู่อย่างนี้ก็จะต้องพยายามที่จะ หาวิธีการนะครับที่จะรักษาไปก่อนนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าผู้ป่วยใช้สิทธิประกันสังคมนะครับหรือว่าบัตรทอง ก็จะ เขาเรียกว่ามีจุดสิ้นสุดของการให้ยาตามสูตรที่สามารถเบิกได้โดยไม่เสียเงินเนี่ยอยู่จำจำกัดนะครับ แต่ว่าถ้าร่างกายคนไข้ยังแข็งแรงอยู่เนี่ยหมอก็ยังแนะนำว่าอาจจำเป็นที่จะต้องคุยกับหมอทางด้านอายุรศาสตร์มะเร็งวิทยานะครับว่ามียาสูตรอื่นไหมที่เบิกไม่ได้นะครับแล้วถ้าเบิกไม่ได้เนี่ยค่าใช้จ่ายจะเป็นเท่าไหร่ และท่านก็ปรึกษากันใน ครอบครัวนะครับว่าค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นเนี่ย สามารถรับได้ไหมอันที่หนึ่งอันที่สองคุยกับคุณหมอเคมีนะครับเรื่องผลข้างเคียงนะครับว่า ผลข้างเคียงเนี่ย มากน้อยอย่างไร อยากรับหรือว่าไม่อยากรับนะครับเพราะว่าเวลาที่รับยาเนี่ยก็ต้องเที่ยวไปเที่ยวมานะครับ เพราะฉะนั้นนี้เป็นสิ่งที่อยากจะแนะนำนะครับก็คือเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เป็นระยะสุดท้ายจริงๆเข้าเกณฑ์อย่างที่ตะกี้หมอบอกสรุปนะครับหนึ่งก็คือได้ยาเคมีบำบัดมาแล้วอย่างน้อยสอง สองถึงสามสูตรนะครับอันที่สองร่างกายคนไข้ติดเตียงมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของกิจวัตรประจำวัน นะครับอย่างเงี้ยเราก็จะเข้าสู่การรักษา ประคับประคองระยะสุดท้ายก็คือตามกราฟเนี่ยก็คือเอาง่ายๆถ้าพูดภาษาชาวบ้านก็คือเตรียมตัวที่จะเสียชีวิตละเตรียมตัวที่จะต้องจากกันก็จะต้องมีการดูแล ทางด้านจิตใจทั้งผู้ป่วยแล้วก็ญาติพอสมควรนะครับ วันนี้ก็ขอพูดสั้นๆเพียงเท่านี้ครับถ้ามีคำถามก็สามารถทิ้งคำถามได้ที่คอมเมนต์นะครับสวัสดีครับ